ทีมข่าวของเราตามเรื่องราวของชีวิตน้องฟ้าลูกจ้างหนุ่มวัย 29 ปีให้ต่อเนื่องเลยนะคะเพราะ
สวัสดีฮะวันนี้ผมก็จะมาดูลายมือคุณน้องฟ้า นะฮะ ผมได้ดูข่าวไทยรัฐ นะแล้วก็ ในบางช่วงบางตอนเนี่ย ได้ขึ้นลายมือของน้องฟ้าขึ้นมานะก็คือเขาจะถ่ายดูลักษณะมือที่ ได้รับการเสียหาย จากการทุบตีทำให้นิ้วหัก แล้วก็ผมก็ได้เอาลายมือของเขา นะขึ้นมา เพื่อที่จะมาดูว่า แต่ละเส้นนั้นเป็นยังไงบ้าง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นลายมือของคุณน้องฟ้านะฮะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้คือที่ดูได้เนี่ยก็จะดูได้แต่เส้นใหญ่ๆส่วนเส้นเล็กๆเนี่ยดูไม่ค่อยเห็น นะมันเป็นภาพลายมือที่ไม่ได้ชัดมากเท่าไหร่ นะก็จะ บางเส้นหรือหลายๆเส้นเนี่ยก็จะดูไม่เห็น เพราะว่าดูถ้าเราดูลายมือจริงๆเนี่ยก็จะเน้น การดูเส้นในฝ่ามือแต่ว่าการถ่ายมาเนี่ยมันบางคือ เรามองเส้น บางเส้นอ่ะ มันอาจจะไม่ติด นะ นั้นเวลาการพยากรณ์นั้นจะเอาผลให้ มีความ แม่นยำหรือมีความถูกต้องมันก็จะมีน้อยลงมาเพราะว่าเราไม่ได้เห็นเส้น ทั้งหมดนะคือเห็นแต่เส้นใหญ่ๆแล้วก็เงาเส้นนะ แล้วก็ มี วันเดือนปีเกิดของเขาด้วย นะแต่ไม่มีเวลาเกิด นะ อันนี้ก็เอามาพยากรณ์ได้แต่ว่าไม่มีเวลาตกฟาก นะ แต่สามารถที่จะดูโครงสร้างดาวได้ นะเกิดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2535 นะ เขาก็อายุประมาณแค่ 29 เอง นะ ต่อมาก็มาดูลายมือเขา นะ ลายมือคุณน้องฟ้านะฮะ เห็นได้ว่าเป็นคนมือไม่ค่อยมีเส้นมาก นะ เห็นได้ว่าเป็นมือแบบ มีเส้นน้อย นะ ผมก็ต้องจับจุดเส้นดูก่อน เส้นสมองของ น้องฟ้ามันจะไม่ค่อยเป็นเส้นที่คม เส้นที่ปลายคมเป็นเข็มเท่าไหร่ นะเห็นได้ว่าเส้นสมองจะทื่อ เพราะว่าคนที่ มีสติปัญญาเฉียบแหลมเนี่ยนะ ปลายเส้นสมองจะคมเล็กลงเป็นเข็ม แต่คนที่มีเส้นสมองที่ทื่อ นะมักจะเป็นคนสมองค่อนข้างทึบ นะ อย่างที่ตามประวัติของน้องเขาก็ เรียนปวช. แล้วก็เรียนไม่ไหว นะขอออกซะก่อนเพราะว่าเจ้าของลายมือบอกว่าหัวไม่ไป นะเห็นได้ว่าเส้นสมอง ของน้องเขาอะนะ มันปลายมันทื่อ นะเขาเรียกว่าเส้นสมองทื่อ คือเส้นน่ะ โดยปกติคนที่สมองเส้นสมองดีๆคือ ต้นเส้นมันจะใหญ่แต่ปลายมันจะแหลมลงไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าสมองคมเป็นเข็มแต่น้องเขาเส้นสมองเขา ค่อนข้างทื่อ นะฮะ ทั้งสองมือ นะ แต่เส้นสมองเขาก็ตรงไปทางเนินอ่อนโยนกึ่งเนินรวดเร็วนะอันนี้ก็เป็นคน ก็เป็นคนไม่ได้หุนหันพลันแล่นมาก เป็นคนมีความนอบน้อมพอสมควร นะฮะ แล้วก็บนเส้นสมองก็ไม่เห็นเป็นเกาะอะไรเป็นเส้นตรงๆทื่อๆดื้อๆ นะ มันจะกลายเป็นว่าเป็นคน สมองปลอดโปร่ง นะหรือเป็นคนมีความคิดที่แจ่มใส แต่ไม่ได้แปลว่าสมองดีนะ ต่อมาเส้นชีวิตของเขานะฮะ ในมือขวาจะแตกต่างจากมือซ้ายเห็นได้ว่ามือขวาไม่มีเส้นหลักทรัพย์อยู่ แต่ว่าเป็นเส้นชีวิตยาวไปถึง จนสุด นะอันนี้ก็จะเป็นคนมีความ คนที่มีเส้นชีวิตยาว ก็จะมีความยึดมั่นถือมั่น เมื่อทำอาชีพการงานอะไรแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นในอาชีพการงานนั้นไปตลอด แต่ว่าในมือขวาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเส้นหลักทรัพย์ไม่ ที่เกิดขึ้นเป็นเหลี่ยมไม่ค่อยมี แต่ส่วนในมือซ้ายเนี่ย จะมีเส้นหลักทรัพย์เกิดขึ้น ตรงนี้เป็นเส้นหลักทรัพย์ นะ อันนี้แสดงว่าเป็นคนมีหลักมีฐานขึ้นมาหรือมีบ้านมีที่อยู่ขึ้นมา แล้วก็เส้นหลักฐานที่อยู่ตรงนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ เป็นเหมือนมองไกลเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ นะหมายถึงว่าเป็นบ้านชั้นหนึ่ง นะแต่มันเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่เกิดขึ้น นะแล้วก็เส้นชีวิตตรงนี้เข้าเนินหลักทรัพย์สองเส้นเลย นะเข้าเนินหลักทรัพย์สองเส้น นะ แสดงว่าการเงินในอนาคตเขาดี นะมีเงินใช้ในตลอดมีเส้นหลักทรัพย์รออยู่ แต่ในมือขวาเขาไม่มี แต่เวลาดูมือเนี่ย มือขวาจะเป็นมือ อดีต อดีตกับปัจจุบันน่ะ มือหรือว่าเป็นมือตอนแรก อันนี้แสดงว่าตอนแรกเขาไม่มีหลักทรัพย์ หรือเขาไม่ค่อยมีการเงินที่ดี นะแต่ตอนหลังมาแต่ตอนหลังมาเนี่ยดีนะอันนี้เพราะว่ามีอยู่ในมือ นะตอน นะต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนฮะมือซ้ายดูเกี่ยวกับชีวิตตอนหลัง หรือในอนาคต นะ ต่อมานะฮะเส้นชีวิตจะมีลักษณะเป็นเส้น ค่อนข้างตรง นะอันนี้ก็เป็นคนอยู่กับที่ ไม่ค่อยได้ไปไหน นะถ้าหลังจากอายุเขาประมาณ หลังจากนี้ไปนะฮะเขาก็น่าจะเป็นคนมีชีวิตที่นิ่ง นะหรืออยู่เป็นที่เป็นทาง นะหรืออยู่บ้านใครคนหนึ่งอยู่ไปตลอดเห็นได้ว่าเส้นชีวิตทิ้งเป็นเหมือนเส้นตรงทั้งสองมือ นะตรงเหมือนไม้บรรทัด นะหมายถึงว่าชีวิตเนี่ยคงตัว อาจจะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นไปตลอด อะไรเงี้ย ต่อมาบนลายมือเขามีเครื่องหมายกากบาทอยู่ แต่ตรงนี้มันมองไม่ค่อยชัด นะมันมองมันถ่ายอย่างเงี้ยมันดูไม่ชัดหรอกฮะ ก็ต้องดูแบบถูถ่ายอะฮะ ก็คือเราไม่มีความสามารถที่จะไปขอลายมือเขาถ่าย ได้นะ ก็อันนี้จะมีเหมือนเครื่องหมายกากบาทอยู่บน เส้นสมอง เป็นเครื่องหมายอุปสรรค นะหรือทำอะไรมีอุปสรรคมาก่อน นะมีทั้งสองมือ แต่ว่าเจ้าของมือคิดทำอะไรขึ้นมามักจะมีอุปสรรค นะแล้วก็เครื่องหมายนี้ก็หมายถึงการได้รับการบาดเจ็บที่สมองด้วยนะ หรือการโดนกระทบกระเทือนที่สมองด้วย หรือการหัวแตก นะและเป็นเครื่องหมายของอาจจะ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นไปได้ด้วย นะอันนี้จะเป็นกากบาทบนฝ่ามือ นะเห็นว่าเขาก็ เวลาหนีเจ๊กุ้งไปก็ไปวัด นะแล้วก็ เขาบอกว่าอยากจะบวชนะ ก็เป็นไปได้ นะ ต่อมาดูเส้นหัวใจ เส้นหัวใจเขา ไม่เป็นกงเป็นเกาะเลยนะเป็นเส้นหัวใจแข็งๆเลยนะ ความจริงคนที่มีเส้นหัวใจแข็งอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นคน ใจนักเลงนะฮะ แต่ตามความเป็นจริงคนที่มีใจแข็งแบบนี้ก็คือเป็นคน เขาเรียกว่า จิตใจมุ่งมั่น แต่ว่าเส้นหัวใจเข้าช่องนิ้วชี้นิ้วกลาง อันนี้ก็จะเป็นคนขยัน นะ แล้วก็เป็นเส้นหัวใจรักใครรักจริงด้วยนะ รักเดียวใจเดียวด้วย เส้นหัวใจเข้าช่องหมดปืน อันนี้ แต่ในมือซ้ายเขาเส้นหัวใจไม่เหมือนมือขวา อันนี้เป็นเส้นหัวใจยุ่งยาก มันมีเหมือนแตกมันหงายแง้มแล้วก็มีเส้นหักลงอันนี้เป็นเส้นหัวใจรักอกหัก นะรักกับใครก็จะช้ำใจ นะรักใครแล้วก็จะช้ำใจเป็นเส้นหัวใจ มีลักษณะงอลง นะ หรือว่าไว้เนื้อเชื่อใจใครก็จะช้ำใจ ไม่ใช่แค่เรื่องความรักในเรื่องของผัวของเมียหรือของคน นะของคนรอบข้างด้วย แล้วก็เส้นหัวใจตรงนี้เป็นเหมือนเครื่องหมายยุ่งยุ่ง หรือคนที่ มีจิตใจยุ่งวุ่นวาย เห็นได้ว่าเส้นหัวใจต่างกัน ระหว่างมือขวามือซ้าย แล้วก็มีเส้นเกียรติยศอยู่ด้วยนะอันนี้ก็มีเส้นเกียรติยศเครื่องหมายชัดเจนนะ อันนี้เป็นคน มีเกียรติ นะหรือเป็นคนมี มีคุณงามความดี เห็นว่าเส้นหัวใจตรงนี้ก็เส้นหัวใจในมือขวาก็เป็นเส้นหัวใจเข้าช่องนิ้วชี้นิ้วกลาง เส้นนี้เรียกว่าเส้นเกียรติยศ นะคนที่มีเส้นเกียรติยศชัดเจนก็จะเป็นคนไม่คดโกงใคร ไม่ค่อยอยากจะนั่งกินนอนกินของใคร นะไม่อยากเป็นภาระ ไม่อยากจะเกาะเมียกินไม่อยากจะเกาะพ่อแม่กิน นะอยากจะเป็นคนดี นะคนที่จะเป็นคนดีก็ หนึ่งก็เลี้ยงดูตัวเองไม่ไปพึ่งพาคนอื่นไม่ไปคดโกงเขาไม่ไป ทำในผิด ที่เสื่อมศีลธรรม นะดังนั้นเขามีเส้นเกียรติยศที่ มีลักษณะที่ชัดเจน นะ ออกมา เส้นผู้ช่วย อันนี้ก็เป็นเส้นผู้ช่วย อันนี้เป็นเส้นตัดเนินนิ้วนาง หรือเนินอาทิตย์เห็นว่าเส้นผู้ช่วยมีลักษณะเป็นเส้นขาดขาด แล้วก็ตัดจน ตัดเข้าช่องเสียหาย อันนี้ก็จะมีคนช่วยให้ทำให้เสียหาย หรือมีคนโกง หรือมีคนทำให้เราทำให้เจ้าของมือเสียหายนะแต่ในมือซ้ายไม่มี นะเวลาดูลายมือคือจะตัดสินด้วยมือซ้ายเป็นหลัก อันนี้เป็นมือตัดสิน เป็นมือตัดสิน หรือเป็นมือสรุป นะ เรียกว่ามือบังคับด้วยบังคับให้เป็น ดูมือซ้ายเป็นหลักแต่มือขวาเป็นรองอันนี้ก็แสดงว่า คนที่ หรือคนที่ทำให้เสียหายไม่มีน้อยลงนะ ในตอนหลัง แต่ตอนแรกมีเส้นเข้าช่องเสียหายเลย นะ อันนี้ลายมือเขาก็ไม่คือมันดูมันไม่ดูยากหรอกลายมือแต่ว่า รูปที่ถ่ายมามันเป็นแบบเนี้ย คือถ่ายคือมันเป็นมุมไกลๆไงแล้วมันไม่ได้จงใจถ่ายดูเส้นในฝ่ามือปกติ ถ้าจะดูเส้นในฝ่ามือต้องถ่ายทีละมือ อันเนี้ยโชคดีอย่างก็คือถ่ายกลางแดดถ่ายโดนแดดมันก็เลย ช่วยหน่อยแต่ว่าเอามาดูจริงๆเนี่ยดูแทบจะไม่ได้ หรือดูได้ยากนะ บนเนินนิ้วชี้ไม่มีเส้นทะเยอทะยาน Ambition line ไม่มี นะเป็นคนแทบจะเรียกว่าปล่อยตัวเป็นคนไม่มีความทะเยอทะยานไม่ได้รักความก้าวหน้า เป็นคนแบบเหมือนอยู่ไปวันๆนะฮะ อันนี้ไม่มีเส้นทะเยอทะยาน เนินนิ้วชี้ไม่มีเส้นทะเยอทะยาน เพราะคนมีเส้นทะเยอทะยานจะเป็นคนรักความก้าวหน้าอยากเรียนให้จบให้มันสูงๆอยาก ร่ำอยากรวยอยากประสบความสำเร็จ อยากมีเงินเยอะๆอย่างเงี้ยอยากมีบ้านมีรถ แต่คนไม่มีเส้นทะเยอทะยานก็คือเหมือนเป็นคนไม่กลัวจน หรืออยู่ไปตามน้ำ หรือไปตามวาสนาพาไป หรือจะเรียกว่าเป็นคนไม่กระตือร้นก็ได้ คือความเป็นไปตามเส้นวาสนาแต่คือไม่อยากคือไม่มีความอยาก จะเรียกว่ากิเลสน้อยก็ได้ไม่มีความทะเยอทะยาน ในมือมีเส้นคุ้มกันแต่ว่าเส้นคุ้มกันสั้น หมายถึงว่าไม่ค่อยมีคนมาปกป้องดูแล หรือต้องมาดูแลตัวเอง แต่ว่าเส้นคุ้มกันมันจะค่อย ช่วยคุ้มครองชีวิต แต่ว่าเส้นคุ้มกันถ้าอยู่ตรงระยะอายุนี้ก็ถึงได้แค่ประมาณ26 27แล้วก็หมดไป เพราะตอนระยะที่เส้นคุ้มกันหมดระยะอายุของมันเหมือน safety belt มันหมด เรื่องราวที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นจากเจ้าของมือได้ง่าย นะ อันนี้เส้นคุ้มกันมาแค่นี้ อันนี้ก็ดูยากหน่อยนึง ดูไม่ยากหรอกแต่ว่ามันเส้นมันมาแบบมองไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้นิ้วเขาก็ผิดรูป นิ้วชี้ไปแล้ว แล้วก็มือเขาเป็นมือเหมือนนักปฏิบัติเพราะว่านิ้วเขาจะไม่ยาวเท่าไหร่ นิ้วเขาจะสั้น เขาจะไม่สั้นมากก็คือออกสั้น จะเป็นลักษณะของนักปฏิบัติ และเส้นสมองเขาทื่อด้วยและเส้นสมองออกเนินอ่อนโยนกึ่งเหนือรวดเร็วด้วย จึง เหมาะกับงานทางการปฏิบัติ นะหรืองานทางลุยๆอ่ะแบบงานทำ อาจจะเป็นงาน ฝีมือหรืองานใช้แรงงาน หรืองานภาคสนาม นะ จะเหมาะกับเขา แล้วก็ เขามีเส้นว่าหนานะ อันนี้เป็นว่าหนาเย็นใจ ว่าหนาที่ขึ้นในมือ ซ้ายและขวาเนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นจากเส้นว่าหนา อันนี้เป็นว่าหนาเข้าเส้นหัวใจอันนี้ก็มีรายได้แบบเย็นใจอาจจะเป็นลูกจ้างบ้านใครคนหนึ่งแล้วเขาให้เงินเดือนใช้ นะแล้วก็เป็นวาสนาแบบเย็นใจก็หมายถึงว่า เวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาสามารถเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ง่าย คือหมายถึงว่าเขาทำอะไรอยู่กับใครอย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่ไปตลอด เพราะเป็นวาสนาเย็นใจแล้วเป็นวาสนาเย็นใจทั้งสองมือเลยนะ มันแบบว่าไปเข้า กับคนได้ง่ายเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ง่าย นะแล้ววาสนาเข้าเส้นหัวใจอย่างนี้ทำงานทนนะ ทำงานทนไม่ค่อยเปลี่ยนงานหรอก อันนี้ก็ลายมือ ต่อมาก็เป็น โหราศาสตร์ ในส่วนของโหราศาสตร์ผมก็ดูอะไรให้เขาได้ไม่มาก เพราะว่าก็ คงจะดูได้แต่ ลักษณะของ โครงสร้างดาวมากกว่า เพราะว่าไม่มีเวลาตกฟาก นะ ก็จะผูกดวงเขามาเกิด35ผูกดวงเขา อันนี้ก็เกิดวันที่16เกิดเดือนกุมภา35นะ นี่เขาก็ทำอะไรมีประสักมาก่อนนะก็จะจีเจ๊กั้งก็ ต้องหนีหลายรอบ อันนี้ไม่รู้ เวลาเกิดแล้วก็ไอ้จังหวัดเกิดไม่ต้องไปกรอกนะ เอาแค่โครงสร้างดาว เอาแค่ดาวลอยในราศีพอ อันนี้ก็จะดูเป็นจักรราศีของเขา นะ ดูแค่อีแปะพอนะ ในดวงจักรราศีเขาก็จะเป็นคนมีดาวเสาร์เป็นเกษตร มีดาวเสาร์เป็นเกษตร นะแล้วก็ดาวเสาร์มันมีดาวศุกร์อยู่ด้วย อันนี้จะเป็นคนดวงเสียเรื่องความรัก นะ6 7เป็นคู่ศัตรูกันนะฮะ อยู่ในพื้นดวงนี่เป็นคนดวงเสียเรื่องความรัก นะดวงเสียเรื่องความรัก มีอังคารมาอยู่ด้วย ความจริงดวงเขามีดาวทั้งเป็นอุดทั้งเป็นเกษตรในเวลาเดียวกันนะ ดาวอังคารเป็นอุด แล้วก็ ดาว เสาร์เป็นเกษตร นะ ผมว่าคิดว่ามันน่าจะ ทำให้ดาวศุกร์เสีย หนักขึ้นไป เพราะว่ามันถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ที่มีสเกลสูงขึ้นเพราะว่าได้ตำแหน่งอุดกับเกษตร เหมือนกำลังของอังคารมันสูงขึ้น กำลังของดาวศุกร์สูงขึ้น แต่ว่าผมน่าจะดูในระยะเชิงมุมก่อนนะ ผมดูเชิงมุมดาวเอา ดูเชิงมุมดาวไปก็เท่านั้น นี่ก็ดูยาก ดูจับจุดยาก เพราะว่าดูดาวลอย อันนี้เขามีคู่มิตรเล็งกันนะ มีพระสบดี อยู่ในราศีสิงห์ เล็งกับราศีกุม แล้วก็พระสบดีไม่ได้เสีย ได้ดาวอาทิตย์ส่งแรงมาแล้วก็ พระสบดีมันเป็นดาวลอย ที่เขาเรียกว่าบริสุทธิ์หน่อยเพราะว่าในบรรดาในราศีรอบข้างไม่มีดาวเลย มีดาวพระสบดีลอยราศีสิงห์ นะมันก็จะช่วยปกป้องคุ้มภัยได้ นะพอสมควร นะ ในดวงมีคู่28เล็ง28เรียงกันมันทำให้เป็นคู่หนี้สิน นะในพื้นดวงก็จะเป็นลักษณะของมีปัญหาเรื่องการเงินตลอด หรือว่าคนเอามาเป็นเอาหนี้มาให้หรือเป็นคนใช้จ่ายมือเติม หรือเป็นคน ตอนมีเงินเยอะก็จะมีคนมาขอแล้วเราก็ให้ เขาเรียกว่าคู่หนี้สิน นะ คือเขาอาจจะใจดีคนอื่นยืมก็ได้ จนคนอื่นเป็นหนี้สิน เป็นหนี้สินเขาอะ อันนี้ก็ไม่รู้อะดูได้แค่นี้จริงๆ แต่มันไม่มี มันเป็นดาวลอยแล้วก็มันไม่มีดาว มันไม่มีภพ นะเวลาดูมันก็จะไม่ค่อยแม่นนะเพราะว่ามัน คนที่เกิดวันเดียวกันมันก็วางดาวเหมือนกันแต่ว่ามัน ต้องมีภพต้องมีลัคนาเข้ามาเกี่ยวข้องถึงจะดูได้ถูกต้อง นะ แต่ว่าถ้ามานั่งพิจารณาว่าเขาควรจะเกิดลัคนาราศีไหนก็ยากเหมือนกัน อันนี้ก็ดูประมาณเนี้ยนะ อันนี้ได้สรุปแล้วเขาเอาตัวรอดได้เขา มีวาสนาเข้าเส้นหัวใจ ผมเชื่อว่าแล้วก็ตรงวาสนาตรงเนี้ยมันเป็นระยะอายุประมาณ30ด้วย ที่ขึ้นจากเส้นสมอง เข้าเส้นหัวใจ แต่ว่าเขามีอาชีพการงานมั่นคงหรือมีความเป็นไปที่ดี หลังจากอายุ30นะแล้วก็น่าจะทำไปได้ตลอด นะอยู่ไปได้เรื่อยๆเลยเพราะว่าหนาเย็นใจ แต่เขาจะไม่มีปัญหาอีกทีหนึ่งตอนอายุ35เพราะเป็นเส้นตัด20,000นะฮะ ก็ประมาณนี้